ในช่วงที่ทุกคนประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ จึงหันมาทำอาหารกินเองในบ้าน ดิฉันจะใช้ประสบการณ์ในอาชีพเชฟ มาแนะนำการทำอาหารให้อยู่ในงบที่จำกัด คือมื้อละไม่เกิน ห้าสิบ บาท วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาทำเมนู ข้าวผัด น้ำพริก ปลาย่าง วัตถุดิบที่ใช้ก็ไม่ได้มีมากมายอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ ดิฉันเดินไปเจอ น้ำพริกห่อเล็กๆ เพียงแค่เจ็ดบาทเองค่ะ ในขณะเดียวกัน ดิฉันก็เดินไปเจอ ปลาดุกย่าง ขนาดนี้ ซึ่งจะทำให้เป็นโปรตีนของอาหารจานนี้ของเราค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่ยากนะคะ ปลาดุกตัวน้อยของเรา เราเอามาแกะเนื้อให้ละเอียดค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปเล็กน้อย โดยเฉพาะกระเทียมไทยจะหอมเด็ดเลยค่ะ ไข่หนึ่งฟอง แต่แทนที่เราจะกินไปไข่เจียวไข่ดาวธรรมดา เดี๋ยวเราจะทำอาหารจานนี้ให้น่ารับประทานขึ้น ด้วยไข่เพียงหนึ่งฟอง ดิฉันใส่ผักค่ะ ใช้ถั่วฝักยาวลวก ปริมาณนี้เท่ากับถั่วฝักยาวฝักสั้นๆ สองฝักเองนะคะ เหลือจากกินเครื่องจิ้มวันก่อนเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอามาปรับใช้ในเมนูหลังๆได้เป็นการประหยัดไปในตัวนะคะ ส่วนเครื่องปรุงผงชูรสธรรมชาติประจำตัวดิฉันก็คือน้ำตาล เราใส่ให้รสชาติอร่อย แต่น้ำตาลทรายไม่ได้ใส่เพื่อให้หวานนะคะ เกลือและตบกลิ่นสุดท้ายด้วยน้ำปลาของเราค่ะ เพื่อความเป็นไทยยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะ ข้าวผัดจะต้องมีข้าวสวย และน้ำมันพืชมาเป็นตัวช่วยแน่นอนค่ะ เคล็ดลับของข้าวผัดที่ดิฉันอยากจะแนะนำ แนะนำให้หุงข้าวในหม้อใหญ่ทีเดียว ซึ่งเราสามารถรับประทานไปได้ สองถึงสาม มื้อ เมื่อหุงเสร็จแล้ว พ้นมื้อนี้แล้วที่เหลือเราเก็บเข้าตู้เย็น ดังนั้นข้าวในวันนี้ ข้าวเย็นค่ะ ข้าวเย็นนำมาผัด ข้าวจะไม่แฉะ ข้าวจะไม่เละนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาทำไข่ที่เราจะมารับประทานกับจานนี้ก่อน เป็นการใช้กระทะใช้ไฟให้คุ้มค่า ไม่ต้องไปล้าง เราทำไข่เสร็จแล้วเรามาผัดข้าว มาตามกันเลยค่ะ ไข่ที่ดิฉันจะทำในวันนี้นะคะ คือไข่ฝอย การทำไข่ฝอย ไม่ต้องใช้น้ำมันมากนะคะ ใช้น้ำมันเพียงนิดเดียว ต่อยไข่ใส่ชาม โรยเกลือลงไป ให้ตัวไข่มีรสชาติ แล้วตีไข่ให้แตกค่ะ ตีไข่ให้แตกเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ไม่ต้องให้ขึ้นฟูนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้มันฟูค่ะ น้ำมันน้อยๆของเรา เรากรอกเขาให้ทั่วกระทะค่ะ วิธีทดสอบว่ากระทะเราร้อนพอไหม แตะลงไปค่ะ ถ้าไข่เกาะถึงจะใช้ได้ เพราะว่าการทำไข่ฝอย ไข่จะต้องเกาะติดก้นกระทะ มิฉะนั้นจะไม่เป็นแผ่นบางค่ะ เทไข่ลงไปนะคะ แล้วกรอกให้เคลือบก้นกระทะเลยค่ะ ถ้าเป็นกระทะเคลือบนะคะ เมื่อไข่สุกเราจะเห็นว่าขอบเขาจะร่อนออกมาเองค่ะ เมื่อขอบร่อน เราดูนะคะ ถ้ายังเหลืองไม่พอ รออีกแป๊บหนึ่ง ให้เขาเริ่มเหลืองกว่านี้ และที่สำคัญอยากให้ไข่ด้านบนค่อนข้างแห้งค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เรานำขึ้นมา พักไว้บนเขียง อย่าเพิ่งไปจับนะคะ เดี๋ยวมือจะพอง เราจะมาเริ่มผัดข้าวกันแล้ว ดิฉันแนะนำให้ผัดข้าวที่ไฟกลางๆ อย่าใช้ไฟแรงค่ะ เพราะว่าเราต้องการ จะปรุงรสเข้าซะก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำให้ข้าวผัดของเราแห้งและหอมในภายหลังค่ะ เราเริ่มด้วยการใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ และ ดิฉันตามด้วย ปลาดุกที่เรายีไว้ และ น้ำพริกตาแดงค่ะ ทุกอย่างเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว ดิฉันจะเติมข้าวลงไปค่ะ ข้าวนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณเลยนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เยอะหน่อย สำหรับคุณผู้หญิงที่รับประทานข้าวน้อยๆ ระวังจะเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมน้ำพริกตาแดงด้วยว่า เขาเผ็ด เค็ม เปรี้ยวหวานแค่ไหน นี่ไงคะ เหตุผลที่ดิฉันยังใช้ไฟอ่อนอยู่ เพื่อที่จะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันได้ดี ถ้าไฟแรง เครื่องปรุงเกรียม คุณจะคลุกไม่ทันค่ะ ดิฉันชิมแล้ว น้ำพริกตาแดงที่ได้มาในวันนี้ ห่อเล็กแต่รสชาติเข้าทีเด็ดทีเดียวค่ะ ค่อนข้างจะกลมกล่อมอยู่แล้ว ดังนั้น ดิฉันจะไม่ขอเติมอะไรมาก ตอนนี้ เราเพิ่ม ถั่วฝักยาวลวกลงไปค่ะ สีสวยขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ดิฉันจะเร่งเป็นไฟแรงที่สุดแล้ว เพื่อที่จะให้ข้าวแห้งและเขาจะมีกลิ่นหอมในการผัดค่ะ เร่งไฟแรงเลยนะคะ สำหรับดิฉันเนี่ยการเร่งไฟแรงดิฉันถือว่าเป็นการคั่วข้าวผัดให้หอมค่ะ ปิดท้ายนะคะ ดิฉันขอ เหยาะน้ำปลาเอากลิ่นนิดนึงค่ะ จำไว้นะคะในการทำอาหารไทย น้ำปลาเราจะต้องใส่เมื่ออาหารบนเตาร้อนค่ะ มิฉะนั้นจะเหม็นคาวนะคะ แค่นี้เองค่ะ น่ารับประทานไหมคะ เราจะมาจัดการกับตัวไข่ที่เรากรอกเอาไว้ และนี่ค่ะ เรามีไข่ฝอย ไว้แกล้มแก้เผ็ด ที่สำคัญนะคะ งบประมาณของดิฉันเหลือค่ะ ดิฉันก็เลยไปได้ปลากรอบมา รสชาติเค็มๆหวานๆ เอามาเพิ่มเพื่อให้จานนี้มีรสสัมผัส กรอบเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ อาหารจานนี้นะคะ มีคาร์โบไฮเดรตจากข้าว มีโปรตีนจากปลาดุก และโปรตีนจากไข่ มีวิตามินจากถั่วฝักยาว แคลเซียมจากปลากรอบ และเพื่อเสริมให้ จานนี้สดชื่นและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น และครบสูตรของความเป็นข้าวผัด ดิฉันจึงเพิ่ม แตงกวาสดลงไปด้วยค่ะ เทคนิคแรกของการทำข้าวผัด นั่นคือการที่ต้องใช้ข้าวเย็น ยิ่งเป็นข้าวเย็นที่แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้ยิ่งดีค่ะ เพราะจะทำให้ข้าวไม่แฉะและข้าวผัดของเราจะแห้งดี ส่วนน้ำพริกตาแดงที่ดิฉันเลือกมาใช้ หรือเมื่อคุณไปซื้อน้ำพริกตาแดงมาจะใช้ผัดข้าว ขอให้ชิมรสของน้ำพริกตาแดงก่อนว่า เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานขนาดไหน ก่อนที่เราจะปรุงรสเพิ่ม เราต้องรู้รสพื้นฐานของน้ำพริกก่อน เราจะได้ปรุงรสได้ถูกไงคะ ส่วนการผัดข้าวนะคะ ดิฉันมีเทคนิคที่จะบอกนั่นก็คือ ผัดข้าวที่ไฟกลางๆ ปรุงรส คลุกเครื่องปรุงทั้งหลายให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเร่งเป็นไฟแรงจัด เพื่อจะคั่วข้าวผัดของเราให้หอมขึ้นค่ะ ส่วนบนที่โรยหน้าคือไข่ฝอย ทำให้ดูดีหรูหรา แต่ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เราต้องมั่นใจว่า กระทะของเราร้อนจริงๆ และ น้ำมันไม่เยอะนะคะ ถ้าน้ำมันมาก เราจะกรอกไข่ไม่เกาะกระทะ ในขณะเดียวกัน ถ้ากระทะไม่ร้อน ไข่ก็จะไม่เกาะกระทะ เวลาเรากรอกมันก็จะไม่เป็นแผ่นค่ะ ส่วนการปรุงรสด้วยน้ำปลา ดิฉันจะใส่น้ำปลาเป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่า ข้าวผัดบนเตากำลังร้อนจัด และใช้ได้กับทุกๆกรณีในการทำอาหารไทยค่ะ นั่นคือการใส่น้ำปลาลงไปในอาหารที่กำลังร้อนจัด มิฉะนั้นจะเหม็นคาวค่ะ ส่วนข้าวผัด ที่มี น้ำมันมีปลามีไข่ แอบมีถั่วฝักยาวเล็กน้อย แต่ดิฉันว่ายังไม่พอ เราสามารถตัดเลี่ยนด้วยผักสดค่ะ ไม่ใช่แค่จะเป็นแตงกวาอย่างเดียวนะคะ ผักสดใดๆ เช่นผักกาดต่างๆ ก็สามารถนำมารับประทานคู่กับข้าวผัดได้ ทำให้ข้าวผัดจานนี้สมบูรณ์แบบขึ้นค่ะ